มีหลายต้น ต้นนี้หัวมันไปใส่ โอ้นี่หัวมันหล่นต้นนี้
หัวหล่นเก็บเอามาเลย แล้วก็จะไปใส่เชื้อสดนะครับ
เอาได้ไหม
ได้เลยครับ หักเอานะครับ เอาตีนเห็ดไว้ ก็จะไปใส่กับต้นยางนาต้นอื่นนะครับ แพร่กระจายไปนะครับ ให้นางเพาะเองนะครับ ใส่ต้นเล็กนี่ก็ได้ไหม
แต่ก็มีได้ไหม
ได้ จะขุดดินขึ้นนะครับจังซี่ จะวางเห็ดลงไปเลยครับ ครับ แล้วก็สิกลบดินครับผม ย่านหอยทากมากินนะครับ ต้นนี้นี่ นี่ก็ได้
เห็ดอะไร
นางก็จะลงเชื้อเห็ดเอง นี่เห็ดอะไรไม่รู้
มีปลวกคนกิน
มีปลวกด้วยแหละ ปลวกแหละ จะเป็นตัวนำเห็ดไปนะครับ
มันจะกินเห็ดเราดิ
ก็กินแหละครับ มันก็จะไปขี้ใส่รังมันไง